สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 690 ค่ะ ดูเหมือนจะจบแต่จู่ๆมันก็ไม่จบค่ะ จากสถานการณ์สงครามระหว่างคุณเบียร์กับคุณปุ๊ก ที่เหมือนจะจบแล้วแต่จู่ๆคุณเบียร์ก็ออกมาโพสต์เพิ่มเติม ซึ่งรอบนี้ไม่ได้โพสต์ถึงคุณปุ๊กนะคะ แต่โพสต์ถึงพี่หนุ่มกรรชัย โดยกล่าวหาว่าพี่หนุ่มเนี่ยโกหกโอ้แรงมาก นอกจากนี้ยังมีการเอาหลักฐานที่พี่หนุ่มโทรหาเอเจนซี่ของตัวเองมาโพสต์รัวๆ ก่อนที่จะปิดท้ายว่าพี่หนุ่มโกหกไม่แมนเลย ด้านคุณหนุ่มที่อยู่เฉยมานานค่ะ ก็ออกมาประกาศว่าปล่อยเรื่องนี้ไว้นานละ ถ้าจะบิดเบือนขนาดนี้ก็รอหมายเลยแล้วกัน กลายเป็นศึกสงครามครั้งใหม่ระหว่างคุณเบียร์กับคุณหนุ่มกรรชัยไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่ม แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง คุณเบียร์เขากล่าวหาว่าคุณหนุ่มโกหกเรื่องอะไร เราก็ไปฟังกันทั้งหมดใน #เบียร์เดอะวอยซ์ EP 2 ค่ะ และคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากออปตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แว่นที่จะช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการใช้จอเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจอมือถือค่ะ และรุ่นที่เราใส่อยู่ก็คือ Hover 2.0 แว่นกรองแสงทรงคลาสสิกที่บิดงอได้ เห็นไหมเนี่ยว่าออปตัสไม่จำเป็นต้องเป็นเกมเมอร์ก็ใส่ได้นะคะ ใครที่สนใจแว่นตากรองแสงดีไซน์ชิคๆแบบนี้ก็สามารถสอบถามได้ที่เพจเลยนะ หรือจะไปดูที่ช็อปสยามสแควร์ซอย 5 ก็ได้ ที่สำคัญอย่าลืมใช้โค้ด NailName เพื่อรับส่วนลดนะคะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มจากการที่คุณเบียร์โพสต์ว่าเบื่อสื่อประเทศไทยวันๆทำแต่ข่าวผัวผัวเมียเมียอยากให้ทำข่าวอื่นที่เป็นประโยชน์กับประเทศบ้างอย่างเช่นข่าวคุณทรายสก๊อตแล้วก็มีการคอมเมนต์ว่าเป็นถึงสื่อช่องใหญ่แทบจะเป็นสื่อหลักของประเทศ หลายคนก็เลยมองว่าหนุ่มเบียร์เนี่ยพูดถึงโหนกระแสหรือเปล่า เป็นจังหวะพอเหมาะพอดีกับที่วันถัดมาเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ status เกี่ยวกับรายการโหนกระแสนะคะ บอกว่าตนเนี่ยไม่สามารถทำทุกข่าวที่คนส่งมาในโหนกระแสได้ เพราะใน1สัปดาห์มีข่าวให้หยิบจับขึ้นมามากมายเลย แต่บางเรื่องตนก็มีความรู้ไม่พอ หรือบางเรื่องแขกรับเชิญก็ไม่พร้อม รู้สึกแย่ที่โดนตำหนิว่าโหนกระแสทำแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียเพราะที่จริงคุณหนุ่มก็ทำเรื่องผู้มีอิทธิพลมากมาย จนแทบจะหาคำว่าความปลอดภัยไม่เจออยู่แล้ว ด้วยสิ่งที่คุณหนุ่มโพสต์มันเข้าล็อกกับสิ่งที่คุณเบียร์โพสต์เนาะว่าเป็นสื่อใหญ่สนใจทำข่าวแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียหลายคนก็เลยยิ่งเชื่อเข้าไปอีกค่ะว่าคุณเบียร์เนี่ยตั้งโพสต์เนี้ยว่าคุณหนุ่มกรรชัยแน่เลย FC ของคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยมีการเข้าไปปกป้องคุณหนุ่มในโพสต์ของคุณเบียร์ค่ะ รวมถึงมีการต่อว่าคุณเบียร์ด้วย ต่อมาคุณหนุ่มกังวลว่าคุณเบียร์จะเข้าใจผิดคิดว่าคุณหนุ่มเนี่ยโพสต์ตอบโต้คุณเบียร์หรือเปล่า คุณหนุ่มก็เลยได้ติดต่อเอเจนซี่ของคุณเบียร์ไปนะคะ บอกว่าฝากบอกเบียร์ให้หน่อยว่าคุณหนุ่มเนี่ยไม่ได้โพสต์ถึงคุณเบียร์นะ แต่เอเจนซี่ดันไปบอกคุณเบียร์ว่าคุณหนุ่มฝากมาขอโทษแทนแฟนคลับ คุณเบียร์ก็เลยเอาแชทที่เอเจนซี่บอกว่าคุณหนุ่มฝากขอโทษแทนแฟนคลับ ไปโพสต์ลงในเฟซของตัวเองค่ะ แล้วก็บอกให้ติ่งแตกหยุดโยงมั่วซั่วได้แล้วเพราะเจ้าตัวต้องมาขอโทษแทนเนี่ย แต่ต่อมาคุณหนุ่มก็ได้ออกมาชี้แจงในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ ว่าคุณหนุ่มเนี่ยฝากบอกเอเจนซี่แค่ว่า คุณหนุ่มเนี่ยไม่ได้โพสต์ถึงคุณเบียร์นะไม่ได้อยากให้เข้าใจผิดกันแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้ขอโทษอะไรเพราะว่าคุณหนุ่มไม่ได้ทำผิดต่อคุณเบียร์ไม่อยากให้เข้าใจผิดเดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยนแปลงซึ่งพอคุณหนุ่มออกมาชี้แจงอย่างนี้มันก็ทำให้เหมือนคุณเบียร์หน้าแตกเนาะเพราะก่อนหน้านี้คุณปุ๊กก็เข้ามาถามคุณเบียร์แล้วว่าโทรถามพี่หนุ่มแล้วนะพี่หนุ่มบอกว่าไม่ได้ฝากใครไปขอโทษคุณเบียร์นะคุณเบียร์เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าแต่คุณเบียร์ก็ตอบไปแบบฟาดๆตามสไตล์เทพีสงครามนะคะประมาณว่าถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าพูดเงียบไปก็กลายเป็นสงคราม24ชั่วโมงอย่างในคลิปที่แล้วค่ะซึ่งในศึกครั้งที่แล้วเนี่ยระหว่างคุณปุ๊กกับคุณเบียร์มันก็เหมือนจะจบแล้วเพราะคุณปุ๊กก็โพสต์ออกมาว่าเธอกับคุณเบียร์เนี่ยเจรจาสงบศึกกันเรียบร้อยทุกอย่างก็เหมือนจะจบค่ะดราม่าเล็กๆที่เกิดจากความเข้าใจผิดก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรทุกอย่างก็ดูสงบเรียบร้อยดีและเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่จู่ๆมันก็ไม่จบค่ะเพราะเมื่อวานคุณเบียร์ได้ตั้ง status ขึ้นมาอีกหนึ่ง status ใจความโดยสรุปของ status นี้คือคืนวันที่18ตั้ง status ต้นเรื่องเลยเบียร์แชร์ไม่ได้คิดจะโพสต์เจาะจงไปที่รายการไหนแต่มีแฟนคลับของรายการดังมาลุมหลังจากนั้นพี่หนุ่มได้เริ่มชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้และเริ่มมีคนโยงว่าพี่หนุ่มด่าเบียร์และมีแฟนคลับจากฝั่งพี่หนุ่มมาเม้นปกป้องพี่หนุ่มวันที่20มีคนรู้จักพี่หนุ่มโทรมาหาเบียร์แต่เบียร์ไม่ได้รับจึงบอกให้พี่ดิวซึ่งเป็นคนดูแลเบียร์ติดต่อกลับไปวันที่21พี่ดิวได้ติดต่อกับพี่หนุ่มได้รับสารมาว่าพี่หนุ่มอยากชี้แจงว่าเขาไม่ได้ด่าเบียร์หรือหมายถึงเบียร์นะเขากลัวเบียร์จะโกรธเขาขอโทษแทนแฟนคลับด้วยจากนั้นเบียร์ก็เลยแคปข้อความของพี่ดิวมาลงในเพจเพื่อยืนยันว่าพี่หนุ่มไม่ได้ด่าเราซึ่งพี่หนุ่มชี้แจงว่าพี่ห้ามแฟนคลับไม่ได้ถ้ามีอะไรไปทำให้ไม่สบายใจก็ขอโทษแล้วกันแต่หลังจากที่เบียร์โพสต์พี่หนุ่มกลับโทรมาหาพี่ดิวว่าไม่โอเคอยากให้การขอโทษครั้งนี้เป็นการขอโทษแบบส่วนตัวจึงอยากให้เบียร์ลบโพสต์และแก้ข่าวว่าพี่หนุ่มไม่ได้ขอโทษเบียร์ก็ทำตามทุกอย่างที่พี่หนุ่มบอกโดยลบโพสต์และพี่หนุ่มรับปากว่าจะชี้แจงเรื่องนี้ในรายการวันที่22เที่ยงวันทันเหตุการณ์แต่สิ่งที่เบียร์ไม่โอเคคือพี่หนุ่มพูดในรายการไม่เหมือนกับที่พูดกับพี่ดิวทางโทรศัพท์เบียร์ขอใช้ความจริงนี้ในการปกป้องตัวเองไม่ได้ต้องการแพ้ชนะแต่คิดแล้วว่าเราควรเอาความจริงมายืนยันกันว่าบทสรุปที่ต้องการจะสื่อก็คือพี่หนุ่มมีการสื่อสารคำว่าขอโทษออกมาตามภาพที่แคปไม่ว่าการสื่อสารนั้นจะเป็นการฝากบุคคลที่3แต่เนื้อหาไม่ได้บิดเบือนตามข่าวและจะโทรมาเองหรือฝากมาบอกเบียร์ไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหกหรือกุเรื่องขึ้นมากลายเป็นชาวเน็ตกล่าวหาว่าเบียร์มโนซึ่งไม่เป็นความจริงเรื่องคำขอโทษนั้นมีอยู่จริงและเบียร์ก็ไม่ควรถูกโยนให้เป็นจำเลยสังคมแบบคาใจสรุปง่ายๆก็คือคุณเบียร์จะบอกว่าจริงๆอ่ะพี่หนุ่มฝากมาขอโทษเธอแล้วจริงๆนะตามที่เธอโพสต์นั่นแหละแต่พี่หนุ่มอยากให้การขอโทษครั้งนี้เป็นการขอโทษแบบส่วนตัวสุดท้ายตัวเธอก็เลยลบโพสต์ให้แต่พี่หนุ่มไปพูดในรายการไม่เหมือนที่บอกเธอเธอจึงออกมายืนยันว่าพี่หนุ่มขอโทษเธอแล้วจริงๆและเธอไม่ควรจะถูกกล่าวหาว่ามโนในเรื่องที่เธอพูดความจริงค่ะแต่ว่าต่อมาค่ะคุณดิวค่ะคนที่เป็นคนประสานงานระหว่างคุณเบียร์กับพี่หนุ่มเนี่ยก็ได้มีการตั้ง status นะคะ บอกว่าอย่างแรกที่ต้องชี้แจงเลยคือเป็นความผิดพลาดในการประสานงานของผมเองที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด ในส่วนของพี่หนุ่มผมยืนยันว่าพี่หนุ่มไม่เคยกล่าวขอโทษอะไรน้องเบียร์อย่างแน่นอนครับ แต่เป็นตัวผมเองที่ต้องการให้การสื่อสารมันดู friendly ที่สุดเลยพิมพ์ไปแบบนั้น ในส่วนของน้องเบียร์แน่นอนว่าน้องไม่ได้ผิดอะไรเลยครับเพราะน้องเองก็รับสารจากผมทำให้เรื่องทั้งหมดมันเรื้อรังมาถึงจุดนี้ขอโทษทุกคนครับ ก็คือคุณดิวออกมายืนยันว่าคุณหนุ่มไม่เคยขอโทษคุณเบียร์จริงๆนะอ้าวแล้วที่คุณเบียร์บอกว่าคุณหนุ่มอยากให้ขอโทษแบบส่วนตัวแล้วต้องลบโพสต์นี่คืออะไรอะต่อมาค่ะคุณเบียร์ก็ได้โพสต์อธิบายในส่วนนี้นะคะ บอกว่าพี่หนุ่มมีการโทรหาพี่ดิวหลายรอบมากๆ ตามไทม์ไลน์ที่เบียร์ได้บอกไป มีการบอกให้ลบโพสต์ให้แก้โพสต์แม้กระทั่งวินาทีสุดท้าย แล้วก็บังคับให้พี่ดิวมารับจบเรื่อง เนื่องจากพี่ดิวมีงานที่ต้องทำกับพี่หนุ่ม ทั้งๆที่ใครพูดอะไรไว้ก็คงรู้ดีอยู่แก่ใจ มันไม่แฟร์ที่สังคมเอาแต่มองภาพที่คนคนหนึ่งสร้างเพื่อให้คนบางคนดูดีและบางคนดูเลวแล้วทำให้สังคมรุมขย่ำการจะพูดความจริงหรือเสพความจริงก็ต้องอยู่บนหลักฐาน และ calling log มันไม่หลอกใคร มัน make กันไม่ได้ พร้อมกับแนบภาพ calling log จำนวนมากว่าพี่หนุ่มเนี่ยโทรหาคุณดิวจริงๆหลายรอบนะคะ รวมทั้งบอกด้วยว่าคุณดิวเนี่ยดูเหมือนจะถูกบังคับให้รับจบเรื่องนี้ก็คือดูเหมือนจะถูกบังคับให้ยอมรับสารภาพว่าจริง ๆ แล้วพี่หนุ่มไม่ได้ขอโทษคุณเบียร์ทั้งๆที่จริงแล้วคุณหนุ่มขอโทษคุณเบียร์อะไรประมาณนั้น พร้อมกับที่คุณเบียร์ยืนยันตัวเองค่ะว่าเรื่องนี้ไม่มีการบิดเบือนอะไรทั้งนั้น ก่อนที่เธอจะโพสต์ต่อว่าเอาหวังโกหกไม่แมนเลย และหลังจากนั้น 1 ชั่วโมงค่ะ ก็เหมือนว่าความอดทนของคุณหนุ่มจะหมดลง คุณหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ใน Facebook ของตัวเองค่ะว่า ถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ก็รอรับหมายเลยแล้วกัน ปล่อยผ่านมานานแล้ว แล้วก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าคลิปเสียงคนกลางที่เป็นหลักฐานพร้อมพยานรับทราบเหตุการณ์พร้อม ข้อความบิดเบือนนำเข้าสู่ระบบพร้อม เท่านั้นแหละจ้าโซเชียลมีเดียแทบแตก คนก็แห่กันเข้ามาให้กำลังใจคุณหนุ่มกันเพียบเลยนะคะ แล้วก็เชียร์ให้คุณหนุ่มเนี่ยล่อนหมายศาลไปหาคุณเบียร์สักทีเถอะ ไม่งั้นคุณเบียร์ก็ไม่จบสักที โดยโพสต์เนี้ยมีคนกดไลค์ถึง 460,000 คนเลยนะ ด้านทนายแก้วก็ได้มีการออกมาคอมเมนต์เพิ่มเติมค่ะว่า จริง ๆ ตอนแรกพี่หนุ่มก็จะอยู่เฉยๆแล้วนะ รู้ดีว่านิสัยคุณหนุ่มหากไม่ยอมหยุดพี่หนุ่มก็พร้อมลุย ซึ่งก็แปลกใจว่าต้องการอะไรทำไมหยิบมาพูดล้ำเส้นแบบนี้ ทั้งๆที่ข้อความแคปชั่นและรูปภาพ มันทำให้พี่หนุ่มเสียหาย จัดให้ชุดใหญ่รอรับหมายศาลครับ และในช่วงเช้าวันต่อมาค่ะ คุณเบียร์ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่เป็นภาพข้อความแชทในอดีตระหว่างเธอกับพี่หนุ่มนะคะ พร้อมแคปชั่นว่าเบียร์กับพี่หนุ่มรู้จักกันมานานแล้วค่ะทำไมต้องมีปัญหากันล่ะคะ ซึ่งต่อมาคุณเบียร์ก็ลบโพสต์นี้ทิ้งนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวัตถุประสงค์ที่โพสต์ตั้งแต่แรกคืออะไร และวัตถุประสงค์ที่ลบทิ้งคืออะไร แต่ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าพี่หนุ่มอ่ะเขาเคยทักไปแซวสตอรี่คุณเบียร์ว่าน่ารักมากครับ คุณเบียร์อยากให้เห็นส่วนนี้หรือเปล่าประมาณว่าพี่หนุ่มก็เคยเป็นอาหวังจากเธอนะอะไรแบบนี้หรือเปล่า และต่อมาในช่วงบ่ายค่ะ คุณเบียร์ก็ได้โพสต์ใน Threads ว่าก็แค่เอาหลักฐานมากางกันในชั้นศาลไปเลย ถ้าต้องไปศาลมันไม่ได้ยากหรอก ก็ทำไปตามกระบวนการ
ล่าสุดคุณยิวผู้ประสานงานของคุณเบียร์ก็ได้ออกมาตั้งโพสต์อีกครั้งนะคะ และบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่พูดอะไรอีกจนกว่าคดีจะจบ ใจความก็คือการกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากตัวผมเองทั้งสิ้นไม่เคยมีใครบังคับหรือกดดันใดๆทั้งนั้นผมเป็นคนรับสารจากพี่หนุ่มและบิดเบือนสารที่ส่งออกมาเพื่อให้น้องใจเย็นลงนั่นคือเรื่องทั้งหมดที่ผมเสือกทำลงไปโดยพลการผมไม่ได้ปกป้องเบียร์ไม่ได้เข้าข้างพี่หนุ่มแต่ยังไงผมก็ยังเคารพทั้งสองคนในฐานะพี่ชายผู้ให้แรงบันดาลใจและน้องสาวคนเก่งของผมก็เป็นการออกมายืนยันนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ถูกคุณหนุ่มกรรชัยบังคับให้ออกมายอมรับว่าสื่อสารผิดนะส่วนทางด้านคุณเบียร์ก็ยังไม่มีการออกมาตอบโต้อะไรเพิ่มเติมนะ
และอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะใครคิดเห็นยังไงบ้างใครอยู่ทีมใครบ้างก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเนมไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของช่องเนมก็กดมา support เนมกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย